มาถึงก็วาดลวดลายกันเลยครับ วันนี้นะครับพามาอยู่กับ 350 ตัวใหญ่แล้วก็ตัวแรงนะครับประจำพื้นที่นะฮะ 350 นะครับ 8M2 เสพกันนะครับอยากให้เสพกันมากๆนะครับ ใส่หูฟังแล้วเสพเสียงกันครับผม กระหึ่มดีจริงๆ อุ้มหนักนะครับ 1.4 คิว สุดยอดแห่งความแข็งแกร่งนะครับต้องยกให้คันนี้นะในพื้นที่นี้นะครับ36 ตัน 9 นะ36 ตัน 6 นะครับ หรือเปล่า จำข้อมูลไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไม่ได้มานานนะครับ เอาชมการวาดลวดลายกันหน่อยนะครับงานโยนดินนะ PC 3508 M2 นะครับ มาแล้ว รถ6ล้อนะครับมากันแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแรงนะครับประจำบ่อเหมือนกันนะฮะ ไอ้หน้ายาวนะฮะ ไอ้หน้ายาวซามูไรสีแสด อีซูนะครับ195เริ่มโหลดกันแล้วครับ ฝนตกนะครับดินก็จะเหนียวๆหน่อยนึงโอ้ย สองตักนี่ก็เต็มแล้วครับ แบกกันไปฮะ6 สูบ195 สองตักเน้นๆนี่รู้เรื่องนะฮะ มา กลับมาที่รถขุดกันต่อนะครับคุณผู้ชม วันนี้อากาศก็ มีแดดนะฮะแต่ว่าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ และก็ดินนี่ก็เหนียวเตอะเลย ในระหว่างที่รอรถดำนะก็ เคลียร์พื้นที่กันต่อ เสียงท่อนี่อร่อยมากจริงๆ ความกระหึ่มนะครับความดิบนะถึกๆนะครับต้องยกให้แบรนด์นี้นะโคมัตสึนะครับ250 พลังม้านะ 1,950 รอบนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะเร่งเต็มไหม น่าจะเร่งเต็มนั่นแหละนะฮะ เพราะว่ารอบเครื่องนี่ซีดมากเลย เอาตามลงไปเอื้อมนะครับ ข้างในนี่น่าจะเป็นจอเหลืองไหม จอเหลืองกล้องมองหลังนะครับ เข้าใจว่า รายละเอียดข้างในนะน่าจะประมาณ 210 หรือว่า 8M0 นะครับน่าจะประมาณเดียวกันไหม นะถ้ามีโอกาสนะฮะเดี๋ยวจะ ขอป๋าแกชมอยู่ นะเอาไว้เวลาเลิกงานนะฮะ เลิกงานนะขับรถไปจอดนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ เดี๋ยวจะ ขออนุญาตแกเปิดดูหน่อยนึง มันจะมี 8M0 นะครับแล้วก็มาเป็น 8M2 นะครับแล้วก็ที่ผมเคยไป ยืนชมการทำงานนะครับผมว่า 8M2 นี่น่าจะเร็วกว่านะ เมื่อเทียบกับ 8M0 นะฮะ นะครับอันนี้คือก็ เท่าที่เคยไปสัมผัสมานะ เคยไปยืนชมการทำงานของ 8M0 นะครับแต่ว่าผมเองไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ แต่ว่าไปดูละ เคยไปดูมาละ นะรถก็ทำงานแล้วก็ออกกำลังกายให้ดูมาอยู่ แต่คันนี้รู้สึกว่าจะเร็วเลยนะ เร็วเหมือนตัว200ทั่วไปนะครับ ถึงจะคันใหญ่นะฮะแต่ว่า สังเกตดีๆนะคุณผู้ชมสังเกตที่อาร์มนะอาร์มนี่จะยาวมากเลยนะ ปกติตัวใหญ่ๆเนี่ย boom arm นะจะค่อนข้างที่จะสั้นๆนะโดยเฉพาะ arm นะครับ แต่คันนี้น่าจะเป็นสเปคงานดินหรือเปล่า หรือว่า 8M2 รูปทรงมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าในพื้นที่แล้วว่าหลายๆพื้นที่ที่ผมเคยสัมผัสมานี่ นะ คันนี้พิเศษที่สุดละ ในส่วนของโคมัสึนะครับ ทั้งการสวิงการทำงานอะไรนะครับ ผมว่าพอๆกันเลยนะกับตัว200นะหรือว่า210ประมาณนั้นนะฮะ ในระหว่างที่รอรถดัมนะครับก็ ป๋าแกก็ลงไปเอื้อมมาฮะ ไปเอื้อมนะครับเคลียร์กันมาเรื่อยๆนะ พอรถดัมมาผมเข้าใจว่าก็น่าจะ วิ่งกันมาทางนี้แหละ เป็นการเก็บภาพบรรยากาศนะครับการทำงานมาฝากนะครับ บุ้งกีขนาด 1.4 ลูกบาศก์เมตร <coughs> หรือว่า 1.4 คิวนะครับ ขี้ตมกันทั้งนั้น ขุดกันไปนะครับ น้ำก็ซึมกันไปนะ ฝนก็ตกกันมานะครับ สุดท้ายเต็มบ่ออีกแล้ว โอ้ ต้องทำใจนะฮะ งานหน้าฝนนะ ก็ไม่รู้จะกั้นกันไปยังไงละ ก็ขุดมาเลยแล้วกัน ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะฮะ ขอบพระคุณกันมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ